สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อเลขแม่หนองบัวลำพูครับพี่น้องเนาะครับบ่ว่าจะเป็นเลขเพื่อนแม่ครับผม เลขเพื่อนแม่หรือว่าเลขหลักหน่วยนี่เด้อครับพี่น้องครับ หวยบางหันกัน ไปประกบกับเลขแม่กับศูนย์สามเนาะพี่น้องเนาะเก้าศูนย์สามหรือว่าจะจับในตัวเลขของ เพื่อนแม่เลยเพิ่นก็ได้ศูนย์สามสามศูนย์ครับผมครับเป็นเลขที่น่าสนใจ ครับเหมือนกับเลขเด่นแม่คือกันครับผมครับ สองชุดนี้ อ่าอย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็น เลขเด่นแม่หรือว่าเลขเพื่อนแม่ครับผมครับ เอาสำหรับแนวทางเลขแม่หนองบัวลำพูคลิปนี้ครับผมแม่ก็จะมาวิเคราะห์ตัวเลขไปด้วยเด้อครับผมครับ ก่อนที่ไปรับชมรับฟังเลข แม่หนองบัวลำพูครับ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่ที่เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขแม่หนองบัวลำพูกับกับเลขเพื่อนแม่กันเลยครับ แม่ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีแม่หนองบัวครับผม
จ้า จ้า
ครับแม่เป็นจังไดเนาะครับผมฮ้อนบ่ครับแม่
อุ้ย โอ้งานมือนี่เป็นคือฝนสิตกซ้ำพ่อเมียบ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เมียบ่ดัง อยู่ไปให้เขาเฮ็ดให้กัน
อ๋อ
<laughs> แต่ว่ามันเป็นหยังจังบ่ดังเนาะ
บ่ได้ ตั้งต้องใช้ตั้งสั้นเสียงไว้ครับผม
จังว่าเมียสิได้เฮ็ดเบิ่งใหม่อยู่
ครับ
เออเอา
อัน
เออ
เลขเพื่อนแม่กะมาตามต่อครับผมเลขเพื่อนแม่ครับผมเลขแม่หรือว่า
เอา จ้า
เลขวิเคราะห์ครับเกี่ยวกับแนวทางตัวเลขครับแม่ครับ
จ้า จ้าอันเลขเพื่อนเมียนั่นเขาบ่ใครมากปานใดดอกเดียวนี้แม่ก็ยังอิงกับอัน เอฟ ซี หลักหน่วยอยู่เพิ่นก็ดีอยู่เพิ่นให้มาตลอด
อ๋อเรื่องความเป็นอันเดียวกันนะแม่เนาะ
แม่นเป็นอันเดียวกันว่าจะได้ก็เป็นอันเดียวกันกลุ่มของเพื่อนก็ยังอาศัยเอาจุดนี้นำแม่คือกัน
ครับ
อืมจ้างหน่อยๆก็เอาบุญนำกันเนาะเอฟซีหลักหน่วยเอ้ย
ครับผม <laughs> ครับ
<coughs> ยังดีก็มืดดำกำตา
ครับ
ว่าจังไดเลขเมีย เมียก็ได้ยินคือกันว่ามันดับจังซั่นสิเมียก็คิดคือกันแต่ว่าเมียบ่มีทางไป เมียก็ให้คือเก่าแปดกับเก่าคือเก่าแต่ว่าแปดเมีย
ครับผม
เบิ่งเบิ่งจักสิเป็นจังไดเมียจากฟันเก่าหลายก็แปดเนี่ย
โอ้ครับ
แม่นแต่ว่ามันสิไปบุญไปล่างมันไปบุญไปล่างมันฟันต้องบุญบ่ได้
ครับ
เอาเมียก็วิเคราะห์ให้ เอฟ ซี ฟังนำเนาะ
ครับแม่
ของเลขตั้งหลักเมียก็คือเก้าศูนย์สามสี่
เก้าศูนย์สามสี่
ไอของ เอฟ ซี หลักหน่วยเพิ่น สามห้า ปดเก้า
สามห้าแปดเก้า
เออแม่จึงว่าบาจังได้ก็สร้างอยู่ที่แปดกับเก้า
ครับผม
แม่เน้นที่เก้าแม่ว่าที่ แม่ยังให้ข้ามเดิมบนล่าง แปดแม่ก็ว่าไปที่จับได้แต่ศูนย์
โอ้ ครับผม
เป็นศูนย์แปดแปดศูนย์นี่มันเปลี่ยนได้แม่ว่าแปดจับได้เท่านั้น แม่ว่าที่นี่ถ้าเบิ่งมันสิแม่นบอก
ครับ ถ้าแปดมา
มาวัดเก้าอีกแม่ก็วิเคราะห์เบิ่งเนาะ มาวัดณมือนี่แม่ก็คิดว่าหนึ่ง ก็มีรุ่น
ครับ
แต่ว่าหนึ่งแล้วเพราะแม่ซื้อหนังสือมามันคือจังเป็น เป็นว่าเป็นตะรุ่นหนึ่งว่าสั่นดอกแม่ว่าคันหนึ่งมาเป็นได้สิบเก้าสิแม่
ครับผม
แต่ว่าคันเก้าแม่แม่ว่าได้เลขโครงสร้างแม่หลายๆแม่ว่าสี่ สี่มีรุ่น แม่เลยว่าเปลี่ยนยังไปบ่ได้เก้าคือกันแม่ไรมากคือกันผู้มักเก้าศูนย์เก้าไป แต่ว่าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนี่อัตราเสี่ยง
ครับผม
เก้าเก้าสองกับเข้ากับหูอยู่ดอกว่าสองดับบนเนาะ
ครับ
ตัดมักกับปืนเอา เก้าสามบ่ได้ เก้าห้าบ่ได้เก้าหกบ่ได้เก้าเจ็ดบ่ได้ เก้าแปดบ่ได้เหลืออย่างแม่ว่าเหลือเก้าสี่ตัวเดียวแม่ให้เก้าสี่ตัวเดียว
ถ้าเก้ามากเก้าสี่ครับผม
แม่นเป็นได้เก้าสี่บ่เป็นสี่เก้าอีกซ้ำ
ครับ
แม่ว่า
ถ้าแปดมากก็ได้แค่แปดศูนย์ศูนย์แปด
ได้เท่านั้น
ครับ
แม่นแม่พันไหนเท่านี้บังเอิญแม่นเลขอัน เอฟ ซี หลักหน่วยเพิ่นอยู่หลักหน่วยงวดบางอันมันกลับไปทั้งหน่วยทั้งบนเนาะ
ครับผม
เออมันก็เคยกลับมาเป็นหลักสิบให้เฮาเห็นค่อนข้างดูอยู่
ครับ
แม่นแม่แม่ให้เลขนี่แม่ก็ยังอิงเลขของแม่กลุ่มหนึ่ง เลขกลุ่มนี้นี่ มันคันว่าบ่กลับก็คือบ่กลับคันว่ากลับก็คือกลับจังซี่นะคันคือจังแม่ว่าศูนย์สามมันก็เป็นได้แค่ศูนย์สามมันสิบ่เป็นสามศูนย์คือบางหันนะ
ครับ ครับ
งวดนี้คือกันคันเป็นได้ก็เป็นได้แค่เก้าสี่มันสิบ่เป็นสี่เก้าแม่
เป็นได้แค่เก้าสี่ครับผม
แม่นคันหนึงก็เป็นได้แค่สิบเก้าจังซี่นะ
สิบเก้าอีกตัวนะแม่เนาะ
แม่น เพราะฉะนั้นแม่เลยว่า จังศูนย์จังเสียโอกาสศูนย์มันก็สิไปหยังได้แม่ว่า คันว่า เพราะว่าจุดหนึ่งแม่มาสี่ ห้าศูนย์ สิไปเป็นห้าศูนย์ก็ยากสี่ห้าสี่ก็ยากจังซี่แม่ เป็นสี่ศูนย์ก็ยากแม่
ครับ
สามตัวมาหนึ่งตัวนี่สี่ห้าศูนย์นี่
มา สี่ห้าศูนย์
แม่จึงว่าอยู่ที่สี่นะ โครงสร้างเลขบุญแม่แม่กะงวดก้อนกับเขาทั้งสามตัวงวดนี้มันก็ยังมีรุ่นนะ
ครับแม่สามตัวครับ
หนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามบนมีเท่านี้
หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สาม
แม่น มีเท่านี้เลขบน
เลขติดบนครับผม
แม่ก็เลยว่าคันเก้ามาจับสี่นั่นครับเมียว่า จับสี่มันก็ความเปลี่ยนไปได้มันยังอิงอยู่เลขตั้งหลักเมียอยู่นะเนาะแม่นบ่
ครับผม
แม่นคันผู้ใดมั่นใจว่าเออเจ็ดมาละว่าซั่นเจ็ดนี่ลองเอาไปจับใส่เลขตั้งหลักเมียดูเลขสี่ตัวน่ะ
ครับ
เจ็ดเก้าบ่ได้เด้เจ็ดสี่บ่ได้เจ็ดสามบ่ได้เหลือหยังเหลือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วแต่สิพิจารณาเอาบัด
ครับผม โอ้ ได้แค่นั้น
แต่ตัวเมียนี่ความเปลี่ยนไปได้มันมาหลายปานนี้คันเจ็ดเอาไปใส่เลขตั้งหลักเพื่อนล่ะเลขอยู่หันบ่ได้จักตัว
เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า
แม่นสิไปจับในเลขตั้งหลักเพื่อนนี่บ่ได้จักตัวเลยเจ็ดนะ
อ๋อ ตอนนี้ได้แค่เจ็ดศูนย์
แม่น
ครับ
ไปเจ็ดหนึ่งก็บ่ได้ดิเจ็ดสามก็บ่ได้เพราะว่าสามตัวหมุนครั้งสุดท้ายมันมาสั่นดิเจ็ดสามหนึ่งไหม
ครับผม เจ็ดสามหนึ่ง
อืม แม่นว่าเจ็ดหนึ่งก็ยากเจ็ดสามก็ยากแล้ว
ครับผม
อืมคือเก่าคือกันเลขเมียสามตัวมาหนึ่งตัวมันเดี๋ยวพอเมาหลายจุดแท้เพราะว่าเมียก็เห็นหลายจุดสามตัวมาหนึ่งตัวเมียต้องหาเลขที่มันหล่นบ่สามารถมานำกันจนว่าให้เลี้ยหน่อยนะ
ครับ แม่มีหลายสูตรเด้อครับผม
อืม
ครับ
คือจังสามตัวมาหนึ่งตัวหนึ่งก็คือเก้าสามสองนี่สิ
ครับ
จะไปเป็นเก้าสามก็ยากเก้าสองก็ยากจังสี่เนี่ยปากเก้าเมียยังมั่นใจว่าเก้ามาดิ
เก้ามาก็ได้เก้าสี่กับเก้าหนึ่งครับผม หนึ่งเก้า
ได้เพราะนั้นแม่ว่า
ครับ
คันมันว่าออกก็คือสิแม่นเลขสัญจรเท่านั้นล่ะแม่ว่าสิเด้
<laughs> ตามสูตรครับ มาจังสี่เนาะแม่เนาะ
เออไปจังซั่นล่ะ
อัน
เอฟซี
เลข
เอ้ยบ่มักกะผ่านไปซะเกินงวดนี้
จับ จับเลขขยัน
เออ
ให้ลูกนะที่ขยันมานำกัน ให้เป็นสามตัวครับแม่
คันเลขขยันนี่คันเลขขยันนี่บ่แม่นขยันอย่างเดียวดิโครงสร้างแม่นี่แม่เว้าว่าโครงสร้างแม่เฮ็ดออกมานี่เลขตัวใดอยู่ใกล้กันมันมานำกันเลยค่อนข้างหลายๆงวดเลย
ครับผม
แม่เบิ่งสถิติคันคันมาเก้าสี่มันก็เป็นห้าเก้าสี่
ห้าเก้าสี่
แม่นงามเท่านี้เลย
ถ้า
คันมาศูนย์แปดมันก็สิเป็นเก้าศูนย์แปดห้าศูนย์แปดคันมาหนึ่งเก้าก็ห้าหนึ่งเก้าจังซี่มีได้เท่านี้
ห้า เก้าศูนย์แปด ห้าหนึ่งเก้า เจ็ดแล้วครับผม
อือ
เจ็ดศูนย์แล้วแม่
คันเจ็ดศูนย์นี่มันสิไปหยังล่ะหรือว่าแม่นหยังนี่ในโครงสร้างเมียนี่ศูนย์กับเจ็ดว่าได้อยู่ใกล้กันเลย
<laughs> อ๋อ
บ่ได้อยู่ใกล้อยู่คนละหนละแห่งเลยเลขที่บ่อยู่ใกล้กันสิบ่สามารถเกิดได้จังซี่เนี่ย
ครับ
แม่นแม่เฮ็ดออกมามันเป็นจังซั่นเนี่ยคือจังจุดหนึ่งมันมาหกแปดสี่จังซี่หกแปดสี่นี่ก็ต้องมาตัวหนึ่งจนได้เด้
ครับ
หกแปดบ่ได้หกสี่บ่ได้
โอ้ เป็นเลขดับในโตครับผม
แปดสี่บ่ได้ แต่หกกับแปดก็ยังอยู่ในอัตราเสี่ยง
ครับ
สิมาได้บ่มาได้เพราะฉะนั้นแม่ก็ฟันสี่แล้วล่ะ
ครับผม
แม่
อ่า
เดี๋ยวฟันสี่
ฟันสี่
แม่จึงว่าเก้าสี่เลยนะ
เก้าสี่ก็ได้แค่ห้าเก้าสี่ครับผม เลขขยันมาก
เออแม่ฟันสี่ก็บ่ได้ถ้าเอาเลี้ยงสี่นี่ศูนย์สี่บ่ได้หนึ่งสี่บ่ได้ สองสี่บ่ได้สามสี่บ่ได้ห้าสี่บ่ได้หกสี่บ่ได้ เจ็ดสี่บ่ได้แปดสี่บ่ได้มันไปหยังเมียวางสี่ได้อยู่นี่เก้าสี่โตเดียวนั่นน่ะ
โอ้ ครับ
นี่คือคือเมียวิเคราะห์ขันคานบ่แม่นความเมียกับยาดาเมียสนเนาะ เอฟ ซี
<laughs> ครับผม
แม่นมันมันมาสั่นนี่เมียก็วิเคราะห์ออกจริงสันกันสั่นมันก็วิเคราะห์ออกเหรียญหน่อยตัวว่าได้เนาะแม่นบ่
ครับ
คือเก้าคือกัน คันเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งยังเมียยังมาอัตราเสี่ยงนะ เก้าสองเก้าสามก็ไปบ่ได้หรอกเก้าห้าเก้าหกก็บ่ได้หรอก
ครับ
เก้าเจ็ดเก้าแปดก็บ่ได้หรอกเลี้ยงหยังมัน ยังยังมันเลี้ยงเก้าสี่คือเก้าเมีย
โอ้ <laughs> มาลงตัวนี่ตัวนี้แล้วครับผม
แม่นคือเมียว่าศูนย์สามมันสามไปยังก็บ่ได้
ครับ ได้แค่
ไปได้แต่ศูนย์สามตัวเดียวนี่เมียวางสี่ดิ
ครับ โอ้ให้เป็นคือเก่านะแม่เนาะ
แม่นคันมันมาตามสเต็ปที่เมียบ้านไว้นี่มันบ่ไกลเกินเยี่ยมดอกบ่ไกลเกินความจริง
ครับ
แม่นเว้นแต่ผู้สิบ่บ่มักเก้าบ่มักแปดคันเก้ากับแปดเมียบ่มานี่เมียก็จนหนทางคือกัน เพราะว่ามันมาสั่นแต่ว่าเมียก็อยากเน้นอยู่ที่เก้าแม่
ครับผมตามสูตรนะแม่เนาะ มาสั่นครับ
ตามสูตรตามสูตรเนาะ
อัน
ก็ ก็ก็เบิ่งอยู่ที่เลขตั้งหลักเมียเลขตั้งหลักเมียเฮ็ดจังได๋ก็มาคือเก่าเด้เลขตั้งหลัก
แม่ เก้าศูนย์สามสี่
เป็นคือหลายตัวแต่ที่ตัวที่ตัวเขาก็มีหม่องยอออกอยู่คือกันเด้
ครับ
แม่น คันมั่นใจว่าเจ็ดมาจับยังก็บ่ได้นะถ้าได้แต่ศูนย์ตัวเดียวคันไปจับให้เลขแล้วเงยเพื่อน ก็บ่ได้จักตัว
ครับ อันเลขเลขล่างแม่มีข้อมูลบ่ครับผม
เลขล่างนี่ที่มันมีข้อมูล เก้าสามยุดหลักสิบมาตั้งนี่ ก็สามหกเก้าสองห้านั่นแหละ
เลขเลขติดบ่แม่
แม่นแต่ว่าคันเก้านี่มาอยู่กับจริงแต่ว่าคันมันขึ้นมันจับ สี่อยู่บนนี่มันเป็นเก้าสี่ได้ดิ
ครับ
คันมันไปจับอยู่ในลังคือเก้าหก เก้าสามเก้าสองเก้าห้านี่ มันสิเป็นได้แค่ล่างมันสิบ่เปลี่ยนบนจังซี่แม่
ครับ พี่น้อง เอฟ ซี มีมีถามคอมเมนต์มาว่าถ้าสองมานี่มาได้บ่แม่
เป็นสองมางามอีหลีเก้าสองนั่นคันมันสิฝืนแม่ดินี่
เก้าสอง
คันเก้าสองมันยังงามเลย คันสองมาดิ
ลา ล่างบ่ครับผม
เพราะว่าหากระดับลางแล้วดิ
ครับ
เลขอยู่หันสามดับลาง แปดดับลาง ห้าดับลางจังซี่มันมาสามหกเก้าสองห้า
ครับ
สามดับลางห้าดับลางเหลือหยังเหลือหกกับสองกับเก้า
ครับผม
ถ้าเก้าขึ้นไปจับซี่ข้างบนแม่จับได้ จับถึงซี่จับหนึ่งนี่จับได้เป็นบนได้เป็นบนเป็นล่างได้แต่ถ้ามันจะไปจับตัวหนึ่งกับสองนี่เป็นได้แค่ล่าง
ครับ
ถ้าเบ้าเรียงสองงามอีหลีนี่คือเก้าสองน่ะงามคักอีหลีเป็นเก้าสองได้อย่าเป็นสองเก้าเด้
ครับ เก้าสองอย่างเดียวครับผม
อืมสิเป็นเก้าสองสิบ่เป็นสองเก้าดิ
ครับ นี่แหละครับผม
เมียนี่เลขกลุ่มหนึ่งไว้ไว้ให้เบิ่งตัวบ่บ่รู้จักงวดเลขกลุ่มอยู่นี่
วิเคราะห์ ครับผม เลขกลุ่มครับ
นี่ แม่นคันผู้มักแปดก็เป็นแปดห้าแปดสามแปดศูนย์เท่านั้นมันเก้าก็มีเก้าสี่เก้าสอง
หมายถึงคล้ายๆเลข
มันเจ็ดก็มีเจ็ดสี่ตัวดับไปแล้วงวดมันหันมีศูนย์สามตัวเดียวศูนย์เจ็ดมันมีรอยซ้ำไปได้ปากแมงว่าไปซื่อ
<laughs> ครับผมว้าตัวเดียวเลย
แค่เลขที่ศูนย์เด็ดศูนย์หยังอะฉันมีศูนย์ห้ามีแต่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดแต่ศูนย์ห้ามันมาน้ำกันบ่ได้หรอก
ครับ
แม่นบ่ศูนย์หกกะคันผู้มักกะเอาไปเอาล่างนั่นศูนย์หกหกศูนย์
ครับ
เป็นเท่านั้นศูนย์เก้ากับว่ามีศูนย์หนึ่งศูนย์สองกับว่ามีคือศูนย์สองดังเรียนนี่
ครับผม
เป็นกลุ่มเลขเมียตลอดชีพเนาะ
ครับ แต่ว่าที่เนี่ยคือเก่าซี่นี่คือ ตอนนี้เด่นมากเล่นมาแม่ครับ
แม่ แม่นถ้าเลขที่เก้าเป็นได้เท่านั้นเป็นเก้าสี่เก้าสองแต่เมียฟันบุญบ่ได้คันไปจับสี่บุญนี่เป็นได้ทั้งบุญทั้งล่างคันจับสองนี่เป็นได้ตะล่าง
ครับ ครับผม นี่แหละครับผม
มันก็เออคามันจับกันเมียโตเคยเมียเคยเบาให้ฟังบ่เลขเมียทางเดินมึงอ่ะหกหกเก้าก็มาทั้งหกทั้งเก้าห้าห้าเก้าก็มาทั้งห้าทั้งเก้างวดวันหันมาเก้าเก้าศูนย์กับไปเก้าเก้าล่างกับศูนย์งวดนี้มันมาสองสองเก้าเนี่ย
สองสองเก้า
เมียนเมียยังว่าคันมันเปลี่ยนไปได้มันก็งามอีหลีเก้าสองไปล่างนี่
โอ้ ครับ สามตัวมาสองตัว
งวดนี้มันมาสองสองเก้าบัดนี้
ครับ
เมียยังนั่งเบิ่งแย่งเศร้าแย่งแรงรู้กันสองมาเปลี่ยนได้ล่างเด้อเมียว่าแต่ขามันช่วยมันจับกันจังสินะเมียว่านะ
เก้าสอง ครับ เป็นไปได้ไหม
มันเคยเอ้ยมันเคยจับอยู่ดอกงวดหกหามันก็จับกันอยู่แต่ว่าเดือนด้วนมันเป็นพอเทียนึง
ครับ
เอานี่แหละเอฟซีเอ้ยคันเป็นเก้าสองมันสิเป็นได้ล่างคันเป็นเก้าสี่เก้าหนึ่งมันสิเป็นบน
นี่แหละครับผม ครับผม
แม่น
ครับ เอาขอบพระคุณแม่น้องบัวครับผมที่อามาวิเคราะห์แล้วก็จับให้เน้นๆกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อแม่ครับผม ครับจึงได้กับพิจารณาเบิ่งเอาครับ
แม่นแม่ก็ว่า
เป็นแนวทางเบิ่ง
ทุก เออทุกอย่างอยู่ที่ที่เหล็กตั้งรักเมียนั่นแหละเมียยังว่ามันจังได้ก็อยู่หั่นล่ะ
ครับผม เก้าศูนย์สามสี่ครับผม ครับ
แม่นแต่ว่าสามเมียคิดว่าคนก็สิไปพะวงน้ำสามเมียว่าสามงวดนี้บ่มาเด้
เอา ครับ สาม
เมีย
<laughs> ครับ สามส้นอันทั้งสองตัวเลยครับผม
เมียว่า
เลขแม่กับเลข
อืม
เอฟ ซี หลักหน่วยครับ หรือว่าเลขเพื่อนแม่
แม่น เมียยังว่าทุกอย่างอยู่ที่เก้ากับแปดนั่นเมียยังว่านะ
ครับผม นี่แหละครับ ลองเบิ้งครับผม พิจารณาเบิ้งไปน้ำกัน
นะ
เน้นๆครับพี่น้องเนาะครับ
ก็ยังดีก็มือดำกำตาอยู่ดอกแต่เมียก็ยังอาศัย เอฟ ซี หลักหน่วยอยู่เนาะ
ครับผม
อยู่น้ำกันไปโดนๆเด้อ เอฟ ซี หลักหน่วยเลย
ครับ ขอบพระคุณเด้อครับผม ครับ เอฟ ซี หลักหน่วยครับผม เอาลูกกสิรบกวนแม่ซ้ำนี่เด้อครับผม ครับขอบพระคุณแม่น้องบัวครับผม
จ้าจ้า
ที่มีแนวทางดีๆมา
จ้าโอ้ยฝากอันนึงกันของเก่ามาเชีย
ครับแม่
ฝากอันนึงนะแม่สนใจอาจารย์เพิ่มพูนให้เพิ่นมาเม่นบอกเลขไม่น่าลงทุนบ่นเนี่ยเด้อบอกวิธีเฮ็ดเด้ออาจารย์ท่องพูนเลยแบ่งปันแม่น้องบัวเนี่ย
อ๋อ ครับผม
สนใจอยู่หาแล้วมันหาบ่เห็นนะคันเบิ่งแล้วเที่ยเดียวเมียก็สิเฮ็ดได้หมดเมียเฮ็ด
เพิ่นเพิ่นคอมเมนต์บ่แม่
เมียเป็นคนเฮ็ดแม่ แม่นเพิ่นมาคอมเมนต์อยู่อยู่ใต้คลิปเมียเพิ่นก็คอมเมนต์บอกอยู่
ครับ
บอกแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกสูตรนะ
ครับแม่ เอาอาจารย์ทองพูน
ขอทางผ่านเนาะ
ครับผม ได้ยินกะอย่าลืมเด้อครับผมอาจารย์ทองพูนคอมเมนต์ใต้คลิปให้ในเด้อครับผม
แม่น้องบัวเนี่ยเด้อ
แม่น้องบัวครับผม
เรียนรู้น้ำกัน
ครับ <laughs> เอาอ่าขอบคุณแม่ครับผม
จ้าจ้า
สวัสดีครับ
จ้า
เอาครับพี่น้องครับผมกะเต็มอิ่มเนาะพี่น้องเนาะแนวทางครับแม่น้องบัว ทั้งจับคู่ทั้งวิเคราะห์ครับผมเลขเพื่อนแม่เลขลักหน่วยกับมาแล้วเด้อครับผมครับ เก้าเป็นได้แค่เก้าสี่กับ หนึ่งเก้าเด้อครับพี่น้องครับ เป็นได้แค่นั้นครับพี่น้องเนาะตัวเน้นของแม่พร้อมครับ แปดก็ได้แค่ศูนย์แปดแปดศูนย์ครับผมเจ็ดก็ได้แค่เจ็ดศูนย์ครับพี่น้องเนาะนี่คือ อ่าตัวเด่นๆที่แม่ อ่าพูดถึงเด้อครับผมที่แม่คำนวณได้ สำหรับเลขสามตัวเลขขยันมากครับผมห้าเก้าสี่ครับผม เก้าศูนย์แปดห้าศูนย์แปดหรือว่าห้าหนึ่งเก้าครับพี่น้องครับ ก็มีพี่น้อง เอฟ ซี ฝากถามมาว่าเลขล่างเนี่ยถ้าสองมานี่ จับกับหยังได้ครับผมก็คือ ได้แค่เก้าสองเลยครับพี่น้องเนาะถือว่าตัวงามของแม่เลยว่าครับผม เพราะว่าเลขติดล่างของแม่มีสามหกเก้า สองห้าครับผม สามกระดับแม่วินครับพี่น้องเนาะหากระดับแม่วินแล้วเหลือหก เก้าสองครับผม ครับเป็นได้แค่เก้าสองเด้อครับพี่น้องไม่ได้ไม่ใช่สองเก้าครับผม ตรงๆครับ เอาครับพี่น้องครับผมกับพิจารณาเบิ่งเอานี่เป็นข้อมูลหรือว่าแนวทางของแม่น้องบัวลำพูครับผม ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยแล้วเงินเป็นน้ำกันเด้อครับผม หนึ่งมิถุนายนหกสิบหกสวัสดีครับ